ธาริน คุณมาช่วยคุณกันตาทำคดีนี้
กล่อมทารินให้เลิกตอแหยผมได้หรือยัง
ถ้าจะเอาแบบเด็ดขาด ก็ต้องให้อัยการสูงสุดลงดาบมาเท่านั้น แต่ผมพอจะมีแผนดีๆที่จะให้ฝั่งนั้นตีกันเอง คุณรู้ใช่ไหม ผมดูแลคดีนี้มาตั้งแต่ชั้นต้น
ค่ะ
คุณต้องเอาชนะการอุทธรณ์ในครั้งนี้ แล้วก็ยืนคำพิพากษาประหารชีวิตเอาไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ดิฉันกันตาค่ะ
ทารินค่ะ
ผมหวังว่านักโทษอุกฉกรรจ์อย่างมารุตจะไม่พ้นโทษจากการอุทธรณ์ จนทำให้ ศาลต้องด่างพร้อยนะ